อ่ะเรามาดูนะฮะ ถ้าเกิดบอกว่าให้แยกตัวประกอบพหุนามหน้าตาอย่างนี้เนี่ย
ฮะ
โดยที่สัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสองหรือว่าตัว a เนี่ยมันไม่ได้เป็น1นะฮะ
ฮะ
สิ่งที่เราต้องทำคือเราจะต้องแยกสองวงเล็บเหมือนเดิมนั่นแหละครับ
ครับ
แต่ว่า ต้องคิดสัมประสิทธิ์ข้างหน้าด้วยครับ เพราะนั้นมันจะไม่ใช่ x กับ x แล้วแหละ มันจะกลายเป็น ตัวประกอบของ x กับตัวประกอบของ x ครับ ดังนั้นให้คิดอย่างนี้ฮะ3เนี่ยมันแยกออกมาเป็นมีเงื่อนไขเดียวคือ3กับ1ถูกปะ
ครับ ครับ
ส่วน6เนี่ย มันแยกออกมาเป็น3กับ2เพราะนั้นมันจะมี2เงื่อนไขคือ6กับ1แล้วก็3กับ2ครับผม ทันไหมฮะ
ฮะ ทันครับทันครับ
ดังนั้นเนี่ยครูสามารถแยกมาเป็น 6x กับ x และ ครูสามารถแยกออกมาเป็น 3x กับ 2x ถ้าพูดอย่างนี้โอเคไหมครับ
พอเข้าใจอะ
พอเข้าใจนะ แต่มันอาจจะไม่ได้ถูกทุกวิธีนะมีบางวิธีเท่านั้นที่ถูก
ครับ
นะฮะ ทีนี้ขอดูตัวหลังครับ ตัวหลังมันคือ3แล้วเราจะเห็นว่าเครื่องหมายมันเนี่ย ติดลบด้วยแปลว่าตัวหนึ่งจะบวกตัวหนึ่งจะลบครับ ใส่มั่วๆไปก่อนนะ ใส่มั่วๆไปก่อน ตัวหนึ่งบวกตัวหนึ่งลบ ตัวหลังมีเคสเดียวครับคือ3กับ1เท่านั้น3กับ1เท่านั้น
ครับ
สมมติครูจะใส่3เข้าไปที่นี่ แล้วใส่1เข้าไปที่นี่สมมุตินะฮะ คูณคืนครับ1คูณ x ได้ x 3ลบ3คูณ6ได้6 1 6 6 2 12 6 3 18ได้ลบ 18x คู่นี้จะได้ลบ
ฮะ
17x ครับ ถูกหรือผิด
ถูกแล้ว
ถูกเหรอมันลบ 7x เอง
เอ๊ะ เอ๊ะเดี๋ยวยัง
ใจเย็น ลบ 17x กับ 7x มันตัวเดียวกันไหม
ว่า
ไม่นะไม่ถูกนะ ไม่ถูกนะ
ครับ
สมมุติว่าถ้าเราเปลี่ยน อันนี้เป็น3แล้วข้างหลังเป็น1นะฮะ
อ่ะ
คิดว่าจะได้ไหม
ไม่ได้อะ
ก็ไม่ได้ถูกป่ะเพราะถ้าเราเปลี่ยนเนี่ยเราก็จะลองทำเฮ้ย3คูณ
ครับ
x ได้ 3x ฮะ
ฮะ
1คูณ6ก็ได้ลบ 6x ครับสรุปรวมความได้ลบ 3x ครับ ซึ่งก็ไม่ใช่ลบ 7x อยู่ดีถูกปะ
ฮะ
นั่นแปลว่าวิธีแผงบนเนี่ยผิด
ครับ
เหลือแผงล่างแล้ว มา มีอยู่กรณีเดียวคือ3กับ1อ่ะเพราะนั้นไม่1คู่3ก็3คู่1อ่ะเอาอะไร
อืม
เอา3อยู่ไหนเอา1อยู่ไหน
สาม สามอยู่ บวกมา
ไม่เป็นไรยังนึกไม่ออกไม่เป็นไรนักเรียนดูนี่
ครับ
9กับ2ต่างกันอยู่เท่าไหร่
เจ็ดครับ
7ครับผม7มันใช่สิ่งที่เราต้องการไหม
ครับใช่ครับ
ใช่ทำยังไงเราถึงจะได้9ครับ
เอาสามคูณสาม
อย่าเพราะนั้น3ต้องอยู่ข้างหน้าหรือข้างหลัง
หลังอ่ะ
เวลาคูณแจกแจงถึงจะเป็น3คูณ3 3ต้องอยู่หน้าหรือหลัง
หลังครับหลัง
หลัง เพราะนั้นข้างหน้าคือ1ถูกไม่ถูก
ครับ
แล้วติดลบด้วยจะได้เป็นลบ9บวก2เพราะนั้นจะได้ลบ7จบไหม
ครับ
เพราะนั้นคำตอบข้อนี้คือ นะครับ
หกเอ็กกำลังสองลบ เจ็ดเอ็กลบสาม
ลองคูณคืนฮะมีกระดาษทดมีปากกาใช่ไหมอ่ะคูณคืนเองดูซิว่าใช่ไหม
ครับ โอเค
คูณแจกแจง
ฮะ